สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้คุณครูมานำบอนใบยาว ที่คุณครูได้มาแล้วก็แยกกอโดยการ แบ่งหน่อนะคะแบ่งหน่อของ บอนสีนะคะ ก็เป็นบอนใบยาวนะคะ กระดูกก็สีแดงเข้มนะคะแล้วก็มีพื้นผิวสีชมพูขอบสีเขียวใบเป็นมีรอยหยักนะคะหยักแบบนี้ค่ะ หยักเหมือนใบนี้สวยนะคะ ใบนี้หยักค่อนข้างสวยแล้วก็สมบูรณ์นะคะ นี่คือง้าวกวนอูนะคะ ดูอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ง้าวกวนอูเช่นเดียวกันกำลังแตกกอค่ะนะคะมีหลอดใหม่ออกมา มีหลอดใหม่มาให้ชมนะคะเรื่อยๆแต่กอค่อนข้าง ขยันแตกกอค่ะง้าวกวนอูนะคะ อันนี้อยู่จำนวนตรงนี้ประมาณ 5 กระถางนะคะง้าวกวนอูทั้งหมดแต่ก็ มีพักต้นไป1ต้นนะคะ1กระถางที่พักต้นไป ต้นนี้ก็ ยังไม่มี มีใบแตกใหม่มีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ กระถางเล็กๆนั่นคือการแบ่งหน่อทั้งหมดเลยนะคะของง้าวกวนอูนี่เป็นส่วนหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปดูอีกส่วนหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นง้าวกวนอูอีกกระถางหนึ่งนะคะที่คุณครูเพาะขยายพันธุ์ไว้นะคะง้าวกวนอูที่มีขอบใบยาวนะคะ ใบยาว สวยนะคะอีกอันใบใหญ่นี้คือจอมทัพนะคะซึ่งคลิปที่แล้วคุณครูได้ ถ่ายให้ดูแล้วนะคะวันนี้จะมาดูค่ะลูกกวนอูที่ผ่าหัวไว้วันนี้จะเปลี่ยนกระถางจาก ผ่า ลงกระมังใหญ่นะคะแล้วก็ขึ้นมาอย่างสวยงามวันนี้จะมา เพิ่ม ปุ๋ยให้กับ ลูกของง้าวกวนอูนะคะ เราไปดูกัน ค่ะอันดับแรกมาดูนะคะดินปลูกนะคะที่คุณครู ต้องการ บำรุงต้นบอนสีนะคะนี่คือใบก้ามปูหมักนะคะค่อนข้าง พอบี้ไป ก็สามารถที่จะให้ละเอียดได้เลยนะคะแสดงว่าผ่านการหมักมาค่อนข้างนานนะคะกองนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วค่ะ นะคะใบก้ามปูชุดสุดท้ายของคุณครูแล้วค่ะ น่าจะใช้ได้อีกสักครั้งหรือ2ครั้งนะคะที่หมักไว้นะคะ หมักไว้นี่ก็เกิน3เดือนแล้วค่ะนะคะตั้งแต่ชุดก่อนๆนะคะ ใบก้ามปูที่ไปกวาดมาได้5กระสอบปุ๋ยใหญ่นะคะก็เอามาหมักไว้ใช้ได้นานเลยทีเดียวค่ะ 3-4 เดือนเข้าไปแล้วนะคะก็ใช้ได้นานเลยทีเดียวนะใช้ในเวลาในการหมักค่อนข้างมากนะคะก็คุณครูก็เอาใบก้ามปูที่ผ่านการหมักมาผสมกับดินนะคะดินนี้จากกระถางเดิมกระถางเก่านะคะก็มีใบก้ามปูค่อนข้างละเอียดแล้วล่ะค่ะถือว่าเป็นใบก้ามปูที่ละเอียดแล้วนั่นเองนะคะแต่คงจะหมดสารอาหารไปตั้งแต่ชุดที่แล้วก็เลยต้องเอาดินเก่ามาผสมกับใบก้ามปูชุดใหม่นะคะคนเขาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ก็ ใช้ดิน1ส่วนใบก้ามปู2ส่วนนะคะ คุณครูก็ คลุกไว้แล้วล่ะค่ะ นี่คือใบก้ามปูหมักนะคะ คนใดที่ ทดลองปลูกบอนสีค่อยๆเรียนรู้ในการผสมดินไปแล้วท่านก็จะไปปรับใช้เป็นตามสภาพนะคะถ้าท่านไม่มีใบก้ามปูหมักท่านจะใช้กาบมะพร้าวสับแบบนี้ก็ได้ นะคะมะพร้าวสับแบบนี้ก็ได้เขาเรียกว่าสับละเอียดนะคะ เอามาผสมแทนใบก้ามปูก็ได้แต่ต้องเติมปุ๋ยเข้าไปด้วยนะคะ เรามาดูค่ะ3เดือนกว่าๆนะคะ3เดือนกว่าๆคุณครูจะแกะให้ดูค่ะอันนี้เป็นลูกของง้าวกวนอูค่ะ เราหั่น ผ่าหัวบอนเพื่อให้ได้จำนวนเยอะนะคะก็ ประมาณนี้ มีง้าวกวนอู จำไม่ได้ว่าเป็น ปีกกินรีหรือเปล่านะคะฝังแถมไปตอนนั้นมีอยู่4 5 6 ชิ้นก็ ปีกกินรีก็ขึ้นมาด้วยนะคะสีชมพูนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ในการอบนะคะการผ่าหัวแล้วครูอบใส่ถุงไว้เขาก็จะขึ้นมาชุดที่แล้วนี่แบ่งไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ผ่านการ แบ่งต้นไหนต้นใหญ่คุณครูก็ดึงออกแบ่งออกมาไปปลูกก่อนนะคะอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งครั้งที่2แล้วค่ะฉะนั้นเวลาท่านที่ผ่าบอนนะคะ ผ่าบอนแล้วต้นมีการยืดตัวไม่สม่ำเสมอนะคะท่านก็คัดแยกต้นที่ใหญ่กว่าหรือสมบูรณ์กว่ามีสัก2ใบ3ใบขึ้นไปนะคะก็แยกได้เลยนะคะวันนี้ก็จะมาแยกอีกส่วนหนึ่งแยกต้นใหญ่ไปจะได้สัก10ต้นอยู่ค่ะ นะคะมาดูกัน เราใช้ ครูจะใช้ กระถางรุ่นนี้3นิ้วนะคะ อันนี้ ก็ คัดบางอย่างก็ ที่เป็นขยะก็ทิ้งเอาออก ค่ะ ประมาณนี้ ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกดให้แน่น เขาจะได้แตกรากดี กดเบาๆเขย่าหรือเขย่า กระถางเบาๆแบบนี้นะคะ ก็ได้แล้วค่ะ เป็นก้านใบของใบก้ามปูนะคะ อันนี้หมักนั่นแล้วก็เลย บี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 จะไม่เอาทิ้งเสียดายค่ะ ช่วงนี้ใบก้ามปูกำลังหล่นนะคะกำลังแตกใบใหม่ ฉะนั้นใครที่ถือโอกาสในช่วงนี้ เก็บใบก้ามปูเลยนะคะ ถ้าท่านซื้อค่อนข้างที่จะแพงค่ะ ใบ เวลาไม่มีใช้จริงๆอะค่ะ ใบก้ามปูแพงจริงๆนะคะตอนนั้นรู้สึกว่ากระสอบหนึ่งไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ค่าขนส่งค่อนข้างแพง ฉะนั้นช่วงนี้มีโอกาสเก็บนะคะ ทุกท่านเตรียมหาสอบปุ๋ยไปกวาดเก็บได้เลยค่ะนะคะ ใบก้ามปูมีคุณค่าสำหรับคนที่ชอบบอนสีหรือการเลี้ยงต้นไม้อื่นๆนะคะ ท่านก็สามารถเอาไปเพาะกับ ต้นไม้อื่นได้นะคะ ใช้ได้ทุกประเภทเลยนะคะ ถ้าเป็นใบก้ามปู ถือว่าเป็นใบไม้ที่มีประโยชน์สำหรับพืชค่ะ ที่มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างเยอะกว่าใบไม้อื่นๆนะคะ ถามว่า ต้นไม้อื่นได้ไหม ได้นะคะ ใบไม้อื่นได้ไหมก็ได้หมดเลย ใบไผ่ นะคะ ใบไผ่ แต่ใบไผ่นี้ย่อยค่อนข้างยากนะคะ จะย่อยสลายยากมากๆ หรือบี้แล้ว หมักสักเดือน2เดือนนะคะ บี้ไม่ป่นเหมือนกับใบก้ามปูอย่างเงี้ยค่ะใบก้ามปูอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าผ่านการหมักได้หลายๆวันละหลายๆเดือนแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะ เขาเรียกว่าบี้แล้วแตกเลยนะคะ นะคะ ท่านมาดูเต็มแล้ว 12 กระถาง 3 นิ้วนะคะ เสร็จแล้ว ท่านก็รดน้ำนะคะ รดน้ำเสร็จสับเรียบร้อยก็นำใส่ถุงเอานำถุงพลาสติกมาครอบค่ะ หรือท่านนี้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่มาดูกันค่ะ ตั้งไว้ข้างนอกนะคะ สักครู่รดน้ำนะคะรดน้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วก็ตั้งไว้สักครู่ค่อยเอาใส่ถุงอบนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงอบไว้อย่างนี้ เราจะอบไว้ประมาณ1 เดือนค่ะนะคะ1 เดือน แล้วก็ เอาออกมาสู่โลกภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าร่มนะคะ ตั้งไว้ในร่มนะคะ ตลอด1 เดือน ห้ามตากแดดเพราะว่าให้เขาฟื้นตัวนะคะ ไป ครูก็ จะอบอยู่อย่างนี้นะคะ1 เดือนนะคะ อันนี้เป็น อันเดิมนะคะ ครบ1 เดือนแล้วแหละค่ะ แต่ยังไม่ได้ออกเพียงแต่เปิดถุงแล้วก็เติมน้ำให้เท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้คุณครูไม่มีที่จะวางค่ะ คุณครูก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาไว้ในกระโจมนี้ก่อนชั่วคราวนะคะ ก็พอทำไปแล้ว รู้สึกว่า ได้ผลนะคะ เอาไม้ไผ่ทำโค้งไว้เพื่อไม่ให้ถุงพลาสติกนั้นยุบลงไปด้านล่างเพื่อติดกับต้นไม้แต่ทำให้ต้นไม้เสียหายนะคะ ในช่วงนี้ วันนี้ก็แบ่งปันความรู้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บอกต่อให้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอบคุณและสวัสดีค่ะ